สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้กุ้งพาลูกค้านะคะมาพบกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก่อนวันสงกรานต์นะคะ เป็นโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์เลยนะคะ ก็เห็นอันนี้นะคะก็คือตัวหลังคาไฟเบอร์นะคะ หลังคารถไถไฟเบอร์จากทางร้านนะคะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ เป็นรุ่น L สามสิบสี่ นะคะ รุ่นนี้นะคะตัวแรกนะคะจะเป็นรุ่น L สามสิบสี่ นะคะ แล้วก็ L สี่สิบห้า นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ รวมส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดความหนากันนะคะ ดูได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปรับความหนาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น L สามสิบสี่ กับ L สี่สิบห้า นะคะ ราคานะคะรวมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะมีถึงแค่ วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ กดสั่งผ่านแอป ลาซาด้า ได้เลยนะคะสำหรับอันที่สองนะคะ จะเป็นรถรุ่น L สามสิบ สามสิบสอง สามสิบหก แล้วก็ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ สี่เจ็ดห้าศูนย์ ใส่ได้หมดเลยนะคะ คอมมอนตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ รูน็อตไม่ต้องขยับเลยนะคะ ตรงรุ่นนะคะ เป็นพิมพ์เดียวกับคูโบต้าเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปดูรูน็อตนะคะ จะเป็นพิมพ์เดียวกับคูโบต้าเลยนะคะ ใส่ได้ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะคะสำหรับหลังคา ตัวนี้นะคะ สีสวยนะคะ สีมันจะออกส้มๆแดงๆนะคะ วาวเลยทีเดียวนะคะ มันสีสวยค่ะ ใช้ทนนะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์นี้คุณสมบัติของไฟเบอร์จะเป็นแบบเหนียวทนทานนะคะ ไม่แตกไม่แตกไม่กรอบง่ายเหมือนพลาสติกนะคะ ทางร้านที่ที่ไม่ได้ทำของพลาสติกเหมือนของคูโบต้าเป็นเพราะว่า พลาสติกเออคือรถส่วนใหญ่จะจอดตากแดดใช่ไหมคะ พอพลาสติกเจอแดดเนี่ยมันจะกรอบนะคะ รุ่นนี้นะคะ ทางร้านนะคะ สำหรับ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นขนาดปรับความหนาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาดูความหนาของตัวนี้นะคะ มันจะชัดหรือเปล่า เป็นขนาดปรับความหนาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าทุกคนได้เลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ มี เก็บปลายทางนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น M นะคะ ใส่ได้กับทุก เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม แปดสิบห้า เอ็ม เก้าสิบห้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะคะ สำหรับราคารุ่น M นะคะ ส่งถึงตรงถึงบ้านนะคะ จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะคะ รุ่น M ตอนนี้ยังจะเป็นสีนี้อยู่นะคะ หนานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ น็อตมีหกรูนะคะ ตรง ตรงกับของคูโบต้าเลยนะคะ หนานะคะ รุ่นนี้ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ความหนา หนาเหนียวทนทานแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเราจัดโปรนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ่านแอป ลาซาด้า ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของคอมเมนต์นะคะ จิ้มไปเลยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะ กุ้งจะมีแนะนำไว้ว่าลิงก์นี้รุ่นนี้ลิงก์นี้รุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่น L นะคะ ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งหน้าบ้านนะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเก็บปลายทางได้ที่แอป ลาซาด้า นะคะ ลูกค้าท่านใดยังไม่มีแอป ลาซาด้า ก็ไปโหลดมาเลยนะคะสำหรับรุ่น M นะคะ ราคา สามพันสามร้อย บาท รวมส่งถึงหน้าบ้านนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลังคาไฟเบอร์เหนียวทนทานนะคะ ไม่กรอบนะคะ ไม่แตกง่ายนะคะ ใช้ยันลูกบวชเลยนะคะสำหรับหลังคารุ่นนี้นะคะ พบวันนี้กุ้งก็พามาพบกับโปรโมชั่นดีๆสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ท้ายคลิปนะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ใครสนใจหลังคานะคะ ดูได้ที่ใต้ลิงก์นี้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ กุ้งจะฝากลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ